คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรคำนวณคลิปนี้นะคะ เป็นสูตรสามตัวบนลุ้นรับแบงค์พันนะคะ โดยทั้งสามสูตรนี้นะคะ มันจะเดินมาทั้งหมดเก้างวดนะคะ จับคู่ชุดรวมกันมาทั้งหมดเก้างวดนะคะ แอดมินก็นำมาลงให้เพื่อนๆดูใหม่ในงวดนี้นะคะ โดยสูตรการคำนวณหลักร้อยนะคะ จะใช้หลักหมื่นบวกหลักสิบนะคะ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์ บวกเจ็ด บวกหนึ่งนะคะ สูตรที่สองค่ะ ใช้หลัก สูตรที่สองสูตรหลักสิบนะคะ ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบวกสิบล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกสองบวกห้าค่ะ และสูตรที่สามนะคะ ใช้หลักสิบล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสี่นะคะ สูตรที่สามนี้เป็นสูตรหลักหน่วย โดยสูตรหลักร้อยแอดมินจะขีดเส้นสีฟ้า สูตรหลักสิบขีดเส้นสีแดงนะคะ และสูตรหลักหน่วยขีดเส้นสีเขียวค่ะ เรามาเริ่มคำนวณสูตรนี้ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม กันเลยนะคะ เริ่มจากสูตรหลักร้อยนะคะ สามบวกหกบวกแปดบวกแปดบวกสองนะคะ สามบวกหกบวกแปด บวกแปดบวกสอง สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดเรานำเฉพาะเลขเจ็ดตัวท้ายนะคะ มาบวกเลขคงที่เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดค่ะ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ ใส่เฉพาะเลขสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้าค่ะ อันนี้สูตรแรกนะคะ สูตรหลักร้อยนะคะ สูตรหลักร้อยจะได้เลขเด่นคือเจ็ดสี่ห้านะคะต่อไปนะคะสูตรหลักสิบเส้นสีแดงนะคะ แปดบวกห้าบวกสองบวกสี่บวกเก้า แปดบวกห้าบวกสองบวกสี่บวกเก้า แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้ ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดเราก็นำเลขแปดตัวท้ายมาบวกแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสองได้สิบนะคะใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้าค่ะอันนี้เลขเด่นหลักสิบนะคะ เลขเด่นหลักสิบได้เลขแปดศูนย์ห้าค่ะ ต่อไปนะคะ สูตรที่สามสูตรหลักหน่วยนะคะเส้นสีเขียวสองบวกสี่ สองบวกสี่ได้หกนะคะ นำหกมาบวกเลขคงที่หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดค่ะเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง อันนี้จะเป็น หลักหน่วยนะคะ ทีนี้เราก็จะนำเลขเด่นนะคะมาจับคู่ชุดนะคะ เลขเด่นสามารถจับคู่ชุดได้ เจ็ดแปดหก เจ็ดแปด เจ็ด เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด อ๋อเจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดห้าหก เจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดห้าหนึ่ง สี่แปดหก สี่แปดเจ็ด สี่แปดหนึ่ง สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าหนึ่ง ห้าแปดหก ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดหนึ่ง ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์หนึ่ง และ ห้าห้าหก ห้าห้าเจ็ด ห้าห้าหนึ่ง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลข คู่ชุดที่เราได้นะคะทีนี้มันเยอะชุดใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้ามันเยอะชุดเราก็นำมาตัดเลยค่ะตัดกับสูตรเลขดับนะคะ เพื่อนๆมีสูตรเลขดับของตัวเองก็ลองนำมาตัดดูนะคะสำหรับแอดมินนะคะมีสูตรเลขดับอยู่สองสูตรนะคะสูตรดับบนทุกหลักนะคะเลขดับดับได้ที่เลขห้าสูตรที่สองดับได้ที่เลขหนึ่งนะคะ เราก็จะมาดู เลข ชุดไหนที่มีเลขดับเลขห้านะคะ ก็จะตัดเลขดับออกห้าดับ อ่านี่มีห้าดับ และชุดที่สองนะคะเลขหนึ่งนะคะ มีเลขหนึ่งนี่ดับ มันก็จะเหลือน้อยชุดลงนะคะ พอเรานำมาตัดเลขดับแล้วนะคะมันก็จะเหลือคู่ชุดน้อยลงอ่าลองมาตัดนะคะที่มีเลขห้าหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเลขห้าก็คือชุดนี้นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็คือดับทั้งชุดเลยนะคะ ตัดดับไปทั้งชุดเลยที่มีเลขห้า มีเลขห้าที่หลักสิบนะคะ มีเลขห้าที่หลักสิบก็คือชุดนี้นะคะมีเลขห้าหลักสิบ นี่คือการตัดดับนะคะและมีเลขหนึ่งที่หลักหน่วยนะคะมีเลขหนึ่งหลักหน่วยก็ตัดไปเลย นี่คือวิธีการตัดดับนะคะ จากตัวเลขเยอะๆมันก็เหลือเลขน้อยชุดลงนะคะ ตอนนี้เลขเด่นที่เหลือนะคะมันก็จะเหลือ เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เจ็ด สี่แปดหก สี่แปดเจ็ด สี่ศูนย์หกและสี่ศูนย์เจ็ดนะคะสำหรับ สูตรนี้นะคะสูตรลุ้นรับแบงค์พันเก้างวดนะคะ อันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรคู่ชุดสามตัวบนนะคะ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนาหกสาม ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ